มาต่อ EP สาม กันเลยในการจัดวางเครื่องมือเข้าชั้น หลังจากที่คลิปก่อนทำได้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำที่ยึดอุปกรณ์ต่อ ที่ยึดแต่ละตัวนี่ก็จะทำเป็นโค้งรับแบบนี้นะครับ พอได้แล้วก็มาประกอบเป็นที่วางเครื่องมือช่าง ส่วนการประกอบก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้กาวแล้วก็ปืนยิงตะปู แบบนี้จะเป็นการประกอบที่ง่ายที่สุดนะครับ และก็สวยงาม เริ่มต้นก็มาลองเทียบดูนะครับว่าเครื่องมืออะไรเหมาะจะอยู่จุดไหน แต่ถ้าดูทรงแล้วไม่เหมาะก็หาตัวอื่นเข้ามาแทน ผมจะลองสลับไปเรื่อยๆนะครับจนเจอแบบว่าเฮ้ยตรงนี้สวยจริง อันนี้ก็เป็นที่วาง trimmer ใส่กันตกให้ด้วยนะครับ เป็นแผ่นอะคริลิกใส นี่ครับดูสวยงามแล้วก็ป้องกันการร่วงได้ แล้วเครื่องมือต่อมาก็จะเป็นเครื่องเจียไร้สายตัวนี้นะครับ ไม้ที่ผมตัดโค้งตอนแรก แล้วก็ประกอบเป็นที่วางเครื่องเจียแบบนี้ก็ดูสวยเลยครับ ผมจะติดให้เครื่องเจียเอียงขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงาม การเอียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใบของเขานี่ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะวางแบบไหนให้ดูสวย เครื่องเจียไร้สายนี่ผมมีสองตัวนะครับ ก็จะวางคู่กันแบบนี้เลย ใครที่ชอบการวางสไตล์นี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วเครื่องมือต่อไปก็จะเป็นกบไร้สาย ส่วนเครื่องมือที่ผมมีเนี่ยเดี๋ยวจะเอาออกมารีวิวเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายตัวที่ผมรีวิวไปแล้ว จุดวางกบนี่ก็จะใส่โซ่เข้าไปด้วยนะครับ ให้ดูเท่ๆหน่อยแล้วก็รับน้ำหนักได้ด้วย แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นที่วางสว่านไร้สาย ผมจะออกแบบให้วางซ้อนกันแบบนี้นะครับ เพราะว่าลองแบบยาวๆแล้วมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ละตัวนี่รับน้ำหนักสว่านได้สบายนะครับ แข็งแรง พอเราเอาเครื่องมือมาจัดวางแบบนี้เวลาหยิบไปใช้งานนี่สะดวกมาก แล้วช่วงเวลาตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมาจิบกาแฟเนี่ยมานั่งดูเครื่องมือที่เราจัดวางไว้เนี่ยโอ้โหฟินมาก ตอนนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องมือต่อไปก็จะเป็นเครื่องขัดกระดาษทราย พอเอามาจัดไว้มุมนี้ดูมันล้ำโต๊ะนะครับ เอาขึ้นไปไว้ที่สูงดีกว่า พอเอามาวางด้านบนดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ เรียงกันสามตัว ส่วนชุดใบขัดของเขาเนี่ยผมว่าจะจัดไว้ข้างๆ หลักๆเครื่องมือ power tool ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาจัดพวก hand tool ต่อ สำหรับตัวแรกก็จะเป็นที่วางใบเลื่อยชักไร้สาย วิธีทำนี่ก็ไม่ยากเลย ใบเลื่อยชักมีหลายประเภทนะครับ ตัดเหล็กตัดไม้ เวลาหาใช้นี่ไม่ค่อยเจอนะครับ ก็เลยอยากจัดเรียงให้มันดูหยิบจับง่าย ส่วนรูของเขานี่เล็กมากๆนะครับ ไม่สามารถไปแขวนพวกสกรูได้ ผมก็เลยจะใช้ตัวปืนยิงตะปูนะครับเป็นที่แขวน เราก็มาจัดเรียงใบนะครับ อยากได้ระยะห่างเท่าไหร่ พอได้แล้วก็มาขีดเส้น mark ตำแหน่ง และนี่คือตำแหน่งใบเลื่อยชักที่ผมจะแขวนนะครับ เสร็จแล้วก็มายิงตะปูเลย นี่เลยก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ อย่าเอานิ้วไปลองนะ เวลายิง เสร็จแล้วเราก็จะได้ที่แขวนใบเลื่อยชักแบบนี้เลยครับ เพื่อป้องกันใบไหลตกใช้คีมงัดปลายขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็แยกประเภทใบได้ตามสบายเลยนะครับ ตัดไม้ตัดเหล็กตัดอลูมิเนียม ส่วนต่อมาก็จะเป็นที่วางพวกคีมตัดต่างๆ ผมจะใช้ตัวเดือยไม้ปิดหัวสกรูนะครับ เป็นตัวที่แขวนคีม เพราะถ้าเอาสกรูยิงเข้าไปแขวนคีมเลยมันก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับแล้วจะชอบ พอเจาะรูเสร็จแล้วก็มาตอกเดือยไม้เข้าไปเลย ก่อนตอกเข้าไปก็มาจิ้มน้ำจิ้มก่อน แข็งแรงนะครับ พอที่จะรับน้ำหนักคีม นี่ครับก็ถือว่าดูดีกว่าใช้สกรูยึดนะครับ หรือจะไปห้อยพวกกุญแจบ้านเข้าของเครื่องใช้นี่ก็ถือว่าใช้ได้ เรามีคีมกี่ตัวนี่ก็มาเจาะรูตอกเลย นี่ครับผมก็จะทำไว้หลายๆตัวเลยนะครับ เพราะว่าห้อยเยอะ พอได้แล้วก็มาลองวางดูที่ชั้นเครื่องมือเลยนะครับ ว่าดูดีหรือเปล่า จากที่ดูเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ ผมจะเอาตัวไขควงมาวางก่อน ชุดแรกที่วางนี่ก็จะเป็นไขควงป้องกันไฟฟ้า BOSCH นะครับ ป้องกันไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งพัน โวลต์ ลองหามาใช้ดูนะครับ ทั้งสวยแล้วก็ใช้ดี ผมเอาไปขันเบรกเกอร์ไฟฟ้าได้คุยแน่นเปี้ย หัวแฉกของเขามีหลายรูปแบบมากนะครับ ผมก็เลยต้องมีหลายตัวสำหรับ EP สาม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน EP สี่ เนี่ยน่าจะมาแบบเสร็จเลย นอกจากชุดคีมไฟฟ้าแล้วผมก็มีชุดคีมธรรมดาด้วยนะครับ ก็จะเป็นสีของ BOSCH เลย เรื่องเกรดวัสดุของเขานี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ แข็งแรงและคมมากสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ทำต่อคลิปหน้า แล้วก็ฝากกดใจกดแชร์ไปให้ด้วยนะครับ แชร์ไปให้แฟนดูก็ได้ บอกว่าเธอเราจะได้แบบนี้ซื้อให้เราหน่อย อาจจะได้ก็ได้นะครับ ลองดู โอเคครับสำหรับผม DIY by Topping ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ